สวัสดีค่ะ เพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้นะคะ ทั้งหมดสี่ไซส์ เป็นกระดาษสีขาวนะคะ ตามแบบนะคะ เป็นเข้ารูปหลวม ก็จะมีชิ้นหลังนะคะ มีแขน มีปก ชิ้นหน้า แล้วก็สาบนะคะ ถ้าเป็นแม่แบบเป็นกระดาษสีขาวเนี่ย เวลาตัดเสร็จหนึ่งตัว สามารถแปลงแบบได้นะคะ เพราะว่าจะเห็นรายละเอียดของเกล็ดและการปิดนะคะ มีเส้นกลางหน้า สามารถดัดแปลงทำตัวต่อไปได้นะคะ เวลาไปวางก็คือเผื่อทุกด้าน กระดาษสีขาวเนี่ยจะยังไม่เผื่อตะเข็บเย็บนะคะ ถ้าเป็นกระดาษสีน้ำตาลที่เข้าโรงงานเนี่ยจะเผื่อตะเข็บให้แล้ว อันนี้ก็จะเป็นงานแบบหน้าร้าน ก็จะมีการกิ้งนะคะ วางตัดแล้วก็กิ้ง ช่างก็จะลงเอาไซส์ L มาลงให้นะคะ เป็นเข้ารูปหลวม คอ แนวคอจีนนะคะ เป็นงานป้ายซ้ายทับขวา เกล็ดข้างใต้ทรง เป็นกระดุมใช้ผ้านะคะ ผ้ากับไส้ไก่เป็นหนึ่งกระเบียด แล้วก็นำมาวางเป็นกระดุมกระดุมจีน ซ้ายทับขวานะคะ หรือว่าจะขวาทับซ้ายก็ได้ แต่ตามแบบเนี่ยเขาเขาจะซ้ายทับขวา แนวแขนเป็นแขนสามส่วน ลายที่เราจะเล่นเนี่ย บางทีลายผ้าเนี่ยวัดได้เลยนะคะ แขนเนี่ยนิ้วครึ่งถึงสองนิ้วได้เลย คือให้ลายเขาตรงล็อกที่ที่เราจะต้องใช้นะคะ ตรงชายเนี่ยก็จะประมาณสอง สองนิ้วครึ่ง ด้านหลัง จะเน้นนิดนิดนึงเข้ารูปต่อกลางหลังนะคะ เน้นเกล็ด เป็นเกล็ดเย็บธรรมดานะคะ ทำอยู่ที่ไซส์ L อกสามสิบแปดนิ้ว อกจริงเพื่อนๆวัดพอดีนะคะ รอบอกจริง สามสิบสี่ บวกประมาณสี่นิ้วก็จะสามสิบแปดใส่ไซส์นี้นะคะ อยู่ที่ อี พี หนึ่งหกเก้า เพื่อนๆสร้างแม่แบบออกมาได้นะคะ ช่างลงไว้ทั้งหมดแปดไซส์ อกสามสิบสี่จนถึงสี่สิบแปดนิ้วนะคะ แม่แบบรอบอกบวกสิบ เอวบวกสาม สะโพกบวกแปด ความยาวเสื้อ ตามต้องการนะคะ ความยาวเสื้อ ช่างจะทำอยู่ประมาณ สะโพกล่าง ด้านข้างเราขึ้นหนึ่งเซน ด้านหน้าเราลงหนึ่งเซน เป็นเสื้อป้ายนะคะ ป้ายไม่มาก ตัวนี้จะป้ายไม่ลึกเท่าไหร่นะคะ ไม่ไม่ต้องมาถึงอกห่างนะคะ ถ้าอกห่างเนี่ยจะเยอะไป อันนี้สามนิ้วครึ่ง เราใช้สักประมาณ สองนิ้วครึ่ง ประมาณแบบนะคะ ดูตามแบบสองนิ้วครึ่ง สองนิ้วครึ่ง จากเส้นกลางนะคะ ได้แล้วตีตรงๆค่ะ เป็นเกล็ดข้างใต้ทรง เป็นงานเข้ารูปแต่ไม่มากนะคะ ด้านข้างเนี่ยเราเข้ามาหนึ่งเซน ตีเกล็ดข้างใต้ทรงเลยค่ะ จากอกสูงนะคะ ในจุดเนี้ยไม่ตายตัวนะคะ ขึ้นอยู่กับอกสูง ถ้าอกสูงเขาต่ำ เส้นนี้ก็จะต่ำลงมานะคะ ให้ดูที่อกสูงเป็นเกณฑ์ ตัวนี้ไซส์ L อยู่ประมาณ แปดเซน จากเส้นอกนะคะ แปดเซน เราจะลดตรงยอดยอดอกนิดนึงนะคะ ห้าเซน ห้าเซน หกเซนก็ได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีทาบกระดุมจีนนะคะ หกเซน ได้ในจุดนี้เราปิดเกล็ดไหล่ก่อนค่ะ เราจะแยกเกล็ดทรงนะคะ ปิดเกล็ดไหล่ค่ะ ปิดวงแขน เราจะใช้เกล็ดทรงไม่เกินสามเซนนะคะ วัดมาค่ะ จากจุดเนี้ยสามเซน อันนี้เขาเกินไปเราก็จับนะคะ จับให้เขาเข้ามา ถ้าไซส์เล็กตรงนี้ไม่ถึงก็ได้นะคะ คือแยกเรียบ ถ้าเกล็ดตรงนี้ใหญ่มากเนี่ย เวลาเนื้อเนื้อผ้าตรงเนี้ย บางทีเขาจะมีเหลือเราจะต้องเก็บนะคะ ถ้าเกล็ดใหญ่มาก คอ อันนี้ไซส์ L แบบคอจีนแนวเนี้ย ตรงข้างคอจะต้องห่างคอนิดนึงนะคะ ถ้าไซส์ใหญ่เนี่ยออกไปได้สามเซนเลยนะคะ เพราะว่าที่ให้ทำมาเนี่ยก็จะเป็นไซส์แบบใหญ่ๆนะคะ ช่างก็จะออกมาสามเซนเลย อันนี้ไซส์ L สองเซนครึ่งก็ได้ค่ะ จะกว้างกว่าทั่วๆไปนิดนึงนะคะ จากปุ่มคอลงมาสามเซน เขาจะมีช่องนะคะ เราจากเส้นกลางเนี่ยวัดเข้ามาสามเซน ความลึก สิบเซนก็ได้ค่ะ แนวนี้จะไม่ค่อยลึก เพราะว่าจะมีกระดุม ห่วงเม็ดแรกนะคะ จะอยู่ประมาณเส้นอก กระดุมเม็ดแรก ตีเป็นมุมมาก่อนค่ะ ตรงนี้เขาจะโค้ง โค้งนิดนึง ตีเป็นกระดุมจีนไว้ก่อนก็ได้ค่ะ จะได้กะห่วงถูก ประมาณครึ่งนิ้วนะคะ ยาวสองนิ้ว จะเป็นกับไส้ไก่หนึ่งกระเบียดนะคะ แล้วมาวาง เม็ดที่สอง ประมาณสามนิ้ว สามนิ้วครึ่งก็ได้ค่ะ สามนิ้วก็หนึ่งกระเบียด เพราะว่าเสื้อแค่สะโพกนะคะ จากจุดนี้นะคะ สามนิ้วกับหนึ่งกระเบียด ครึ่งนิ้ว สองนิ้วนะคะ อันนี้เป็นซ้ายทับขวานะคะ หรือว่าตามแบบเนี่ยจะเป็นซ้ายทับขวา ถ้าไม่ถนัดก็ขวาทับซ้ายได้นะคะ สามนิ้วกับหนึ่งกระเบียด ครึ่งนิ้ว สามนิ้วหนึ่งกระเบียด แล้วก็ครึ่งนิ้วก็เหลือชายประมาณนี้นะคะ แต่งตรงนี้นิดนึง เขาจะตรงๆขึ้นมานิดนึง แล้วก็มนประมาณนี้ ปิดคอ หนึ่งเซน ปิดมาทางนี้กระดาษจะได้ไม่พองนะคะ เวลาวางตัด แต่ที่เพื่อนๆสั่งไปเนี่ย ถ้าจะทำตัวที่สอง เกล็ดพวกเนี้ยต้องแกะออกหมดเลยนะคะ แล้วก็ให้กระดาษแบบเรียบเลย ตรงนี้ก็ปิดเข้าไปให้เหมือนเดิม ถึงจะก๊อปทำตัวต่อไปนะคะ คอหลัง จับจุดข้างคอเป็นเกณฑ์ค่ะ จากปุ่มคอหลังลงประมาณเซนครึ่ง ด้านหลังเป็นต่อกลางหลังนะคะ เราวัดเข้ามาหนึ่งเซน ถ้าเป็นรอยต่อหรือว่ามีซิปต้องวัดเข้ามานะคะ น้อยสุดคือหนึ่งเซน อันนี้คือต่อ ด้านข้าง ด้านหน้าเราเข้าเซนหนึ่ง ด้านหลังเหมือนกันนะคะ คือ อันนี้เน้นหลวมนะคะ ไม่เข้ารูปมาก จากจุดนี้กับจุดนี้แบ่งครึ่งค่ะ ทำเกล็ดหลัง ถ้าช่วงนี้กว้างนะคะ เราวัดถัดมาหนึ่งเซน จากเส้นเอววัดลงมาสิบห้าเซนเป็นปลายเกล็ด เกล็ดเย็บธรรมดานะคะ เราจะใช้อยู่ประมาณสองเซนครึ่ง สองเซนถึงสองเซนครึ่งได้นะคะ อันนี้เย็บธรรมดา เราด้านข้างเราความยาวเส้นสะโพกขึ้นหนึ่งเซน ถ้าไม่มีก้นนะคะ ไม่ต้องลงก็ได้ค่ะ ถ้ามีก้นก็ลงไปหนึ่งเซน เป็นต่อกลางหลังนะคะ แล้วก็เย็บธรรมดา วัดรอบคอ ตอนนี้ห่วง ห่วงข้างซ้ายเนี่ย เราพับเส้นกลางได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราจะขีดไปเลยเนี่ย คือเราจะตัดซ้ายขวาอยู่ในแบบตัดพร้อมกันไปเลย ไม่ไม่ตัดทีละชิ้นนะคะ จะเสียเวลาตัดพร้อมกันไปเลย แล้วก็เวลากลิ้งเนี่ย ถ้าผ้าอย่างที่ให้ทำมา ให้ไซส์มาให้ทำให้เนี่ยนะคะ จะเป็นไซส์ใหญ่ๆ ถ้าไม่พอเพราะว่าเป็นผ้าแนวผ้าไทย ถ้าไม่พอเส้นกลางเนี่ยของชิ้นขวานะ ที่เขาจะถูกแบบซ้ายทับขวาเนี่ย เราใช้แค่สองเซนครึ่งก็ได้ค่ะ เพราะว่าผ้าไทยและไซส์ใหญ่เนี่ยไม่แน่ใจ แต่ถ้าผ้าพอก็ตัดเหมือนกันไปเลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบ จะประหยัดไปนิดนึง สำหรับ ชิ้นขวานะคะ คือไม่ต้องเต็มมาประหยัดผ้า แต่ถ้าผ้ามีก็ตัดเท่ากันไปได้เลย แต่เวลากิ้งห่วงเนี่ย ข้างซ้ายเราก็กิ้งอันนี้นะคะ เพราะว่าซ้ายทับขวา อันนี้เราพับเส้นกลางเราจะกิ้งห่วงออกไปค่ะ เป็นด้านขวา เขาจะได้ตรงกันนะคะ เวลาแบบว่าเวลาเราทาบห่วง ช่วงที่ทาบเนี่ย ช่วงที่ทาบในจุดเนี้ย เขาจะได้เท่ากัน เราพับเส้นกลางแล้วก็กิ้ง กิ้งอันนี้ลงไป กิ้งตรงนี้ลงไป อันนี้ที่เรากิ้งมา แล้วก็ขีดออกมาได้เลยค่ะ คือเวลาจับเกยกันแล้วเนี่ย เขาจะได้ตรงกันนะคะ แล้วก็วัดให้เท่ากัน ตรงนี้เราเราใช้อยู่สองนิ้ว ตรงนี้ก็สองนิ้วค่ะ อันนี้คือของชิ้น ขวานะคะ เนี่ยเราก็ตัดมาเหมือนกัน แต่ว่าชิ้นขวาเนี่ยเราจะกิ้งอันนี้ ส่วนตัดมาเหมือนกันนะคะ ชิ้นซ้ายเราจะกิ้งอันนี้ เวลาแบบมาเกยกันเขาก็จะได้ตรงล็อกกันพอดีนะคะ เราวัดรอบคอไว้ค่ะ สร้างคอจีนนอกตัว สิบเอ็ดเซน แค่จุดนี้นะคะ ยี่สิบเอ็ดเซนหน้าหลัง ตรงชาย ตรงชายลายนี่แล้วแต่เลยนะคะ ลายแบบเนี้ยเราจะต้องให้เขาลงล็อกเหมือนกันนะคะ ลายเขาออกมาจะได้สวย ก็ประมาณสองนิ้วครึ่งเนี่ยแหละค่ะ คือวัดลายด้วย ลายมีทั้งหน้าหลังนะคะ รอบ ลายนี่ไม่ตายตัวนะคะ ดูที่ลายผ้า ก็สร้างปก ตีมาเลยค่ะ เป็นเส้นตรงๆ ตีมาเลยค่ะ เป็นมุมฉาก รอบคอนะคะ ยี่สิบเอ็ด เซน ยี่สิบเอ็ด นะคะ แบ่งครึ่งค่ะ เราจะขึ้น สามเซนครึ่ง ทำคอใหญ่ประมาณสามเซนครึ่ง จากมุมนะคะ เราเข้ามาสองเซนครึ่ง ได้แล้วเราก็มนค่ะ ถ้าสร้างนอกตัวเราต้องขึ้นคอดูนะคะ ปกเขาจะเกินเวลาโค้งเนี่ย ถ้าสร้างในตัวไม่เป็นไรนะคะ จะมีสาบนะคะ สาบก็ตัดมาเนี่ย แค่เส้นอกสูงนะคะ ไม่เกินเข้าไป เดี๋ยวเขาจะบีบ แค่เนี้ย แล้วก็ขึ้นมาเป็นสาบได้เลย แล้วก็ไปขึ้นหุ่นดูอีกทีหนึ่งนะคะ คอหลัง เนี่ยเขาจะเกินเราต้องขึ้นดู ถ้าทำเสร็จแก้เนี่ยจะเสียเวลา อันนี้เราก็ไปขึ้น ขึ้นหุ่นดูอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้แขนเป็นสามส่วน พับการกลางแขนมาเลยค่ะ สามส่วนก็ประมาณสิบห้านิ้ว ตีตรงๆมาค่ะ งานขายวัดเข้ามาสองเซน จากจุดนี้นะคะ ใช้ไม้โค้งค่ะ เราไม่เอาไม้ตรงนะคะ ไม้ตรงเขาจะแข็งเกินไป เราใช้ไม้โค้ง ลายที่ต่อไปแขน แล้วแต่ลายผ้านะคะ ให้เขาวัดให้เขาลงล็อกกัน เราก็ขีดได้เลยค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆส่งแบบมาให้ทำให้ ค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ